อ่าสวัสดีเด็กๆนะคะ เจอกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้จะเป็นเรื่องการบวกจำนวนสองหลักนะคะ ในเรื่อง สิบสองจุดสอง เนาะนะคะเด็กๆลองเปิดไปเลยนะคะ เอาเล่มม่วงขึ้นมาหรือยังเอ่ยนะคะ เด็กบางคนเอาขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ ในหัวข้อ สิบสองจุดสอง นะคะ อ่ะครั้งที่แล้ว สิบสองจุดหนึ่ง นะคะ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องการบวกจำนวนสองหลักนะคะ กับจำนวนหนึ่งหลักนะคะ โดยที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะการบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลักเป็นยังไงนะคะ เด็กๆลองไปดูเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะลูกนะ เขาบอกว่า แม่ค้าขายแครอท และผักกาด ผักกาดหัว ได้เงินกี่บาทนะคะ ผักกาดหัว ยี่สิบบาท แครอท สามสิบบาทนะคะ เมื่อเราเอาจำนวน ยี่สิบ กับ สามสิบ มาบวกกัน บางคนรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ นะคะ ได้ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่า บางคนอาจจะเอา สามสิบ ไว้ในใจนับไปอีก สามสิบ นับเพิ่มทีละสิบไปสองครั้งก็จะได้ สี่สิบ และก็ ห้าสิบ นะคะ หรือบางคนอาจจะดูจาก อะไรคะ ตารางร้อยนะคะ มีอยู่ สามสิบ เพิ่มไปอีก ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ก็ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ใช่ไหมคะ แบบนี้ อ่ะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ เด็กๆถนัดวิธีไหนเอ่ย ถนัดวิธีแบบคุณครูไหม นับเพิ่มไป สิบ สองครั้ง ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือจะได้คำตอบเท่ากับ ห้าสิบ อ่ะ มาดูหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บอกครูกุ้งหน่อยลูกได้คำตอบเท่าไหร่คะ ห้าสิบบวกสามสิบ แปดสิบ ยี่สิบบวกแปดสิบอะลูก มีอยู่ ยี่สิบ บวกเพิ่มไปอีกสิบครั้ง ยี่สิบ เพิ่มไปอีก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย คือเพิ่ม ไปอีก เพิ่มทีละสิบไปอีกแปดครั้ง ก็จะได้ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ยี่สิบบวกแปดสิบ ยี่สิบบวกแปดสิบ นะคะ ก็คือเพิ่มไปทีละสิบ แปดครั้งใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อย แบบนี้ ถัดไปค่ะ อ่ะคราวนี้เราเด็กเรามาดูตารางร้อยนะคะ อ่ะ เด็กเรามาดูตารางร้อยกันเลยนะคะ ตารางร้อยตัวนี้คุณครูกุ้งเคยสอนแล้วเนาะว่าตารางร้อยตัวนี้นะคะก็จะมี จำนวนที่ถ้าเกิดเพิ่มจากซ้ายไปขวาก็คือจะเพิ่มทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก อ่า ถ้าเกิดเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ จากบนลงล่าง ก็จะเพิ่มไปทีละสิบ เห็นไหมคะ จากล่างขึ้นบนก็จะเพิ่มไปก็จะลดลงทีละสิบ นี่นะหลักการ คราวนี้เขาบอกว่า ยี่สิบแปดบวกสี่สิบ อืมก็คือยี่สิบแปด นะคะ เพิ่มไปทีละสิบ อืมยี่สิบแปดเพิ่มไปทีละสิบก็คือยี่สิบแปด สามสิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปดและหกสิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่สิบนับต่อจากยี่สิบแปดทีละสิบไปสี่ครั้ง ใช่ไหมคะ ไปสี่ครั้ง ก็คือเท่ากับสี่สิบนั่นเองนะคะก็คือจะลงท้ายด้วยอะไรคะลูก ด้วยเลขแปดก็คือหกสิบแปดเห็นไหมคะเนี่ย ยี่สิบแปด สามสิบแปด สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด ใช้ตารางร้อยมาช่วยในการ ทำก็ได้นะ นะคะ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ถัดไปค่ะ ซึ่งมันมีหลายวิธีนะเดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเอาทีละวิธีก่อน อ่านี่เรามาดู เขาบอกว่าสี่สิบบวกยี่สิบแปด นี่เลย สี่สิบนับเพิ่มไปทีละสิบสองครั้งนะคะ จะได้ห้าสิบหกสิบ อันนี้นับวิธีนี้ก็ได้นะคะมีหลายวิธี เขาสลับตำแหน่ง เมื่อกี้ยี่สิบแปดบวกสี่สิบเนาะ อันนี้มาสี่สิบบวกยี่สิบแปด อืม แบบนี้นะคะ ก็คือตัวตัวเลขโจทย์มันคือโจทย์อันเดียวกันแต่ว่ามันสลับตำแหน่งกันเฉยๆ อ่ะคราวนี้เรามาดูลูก จำนวนสองจำนวนบวกกันเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเท่าเดิมนะคะ สามสิบบวกยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเพิ่มไปทีละสิบบวกยี่สิบเก้า เพิ่มไปทีละสิบสามครั้งใช่ไหมคะ นี่เพราะว่าสามสิบใช่ไหมยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้าค่ะ ห้าสิบ อ่ะ ยี่สิบเก้า นะคะ เพิ่มไปอีก สามสิบ ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า ค่ะ ก็ได้คำตอบเท่ากัน เห็นไหมลูก อ่ะ หรือเราอาจจะใช้วิธีการกระจายก็ได้นะ อ่ะ การกระจายนะคะ เด็กๆนึกถึงแท่งสิบไว้เลยนะคะ ยี่สิบสาม ก็เท่ากับ นี่เลย ยี่สิบ กับอีกสามหน่วย สามสิบ ก็คือนี่เลย มีอยู่สามแท่ง เอาจำนวนแท่งที่ครบสิบนะคะ นี่เห็นไหมมารวมกันมากองรวมกัน ได้ห้าสิบกับอีกหน่วยมันก็คือห้าสิบสาม แบบนี้ นะคะ อ่ะ ถ้าคิดเป็นลำดับขั้นตอนตามหลักการวิธี ตามหลักการคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะได้ว่า ยี่สิบสาม กระจาย ยี่สิบ บวกสาม เอาหลักหน่วยมาบวกกัน ไม่มี สาม เป็นเลขโดดตัวเดียว เอา ยี่สิบ บวก สามสิบ ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบ บวกสาม ได้ ห้าสิบสาม อ่ะ มาลูก สามสิบสี่ บวก ยี่สิบ เอาหลักสิบมาบวกกันค่ะ ก็คือ สาม กับ สอง เห็นไหมคะ สามสิบ กับ ยี่สิบ เห็นไหมคะ หลักสิบ สาม อยู่ในหลักสิบ สอง อยู่ในหลักสิบ มาบวกกัน ก็คือ สามสิบ บวกกับ ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ หลักหน่วย สี่ กับ ห้า สี่ กับ ห้า อยู่ในหลักหน่วยลูก เอา สี่ กับ ห้า บวกกันก็จะได้ เก้า เห็นไหมคะ ก็คือ ห้าสิบเก้า ถ้าพูดภาษาง่ายๆ ให้เข้าใจหน้าบวกหน้าหลังบวกหลัง เออ อันนี้คือแบบ พูดแบบกระชับ แต่ถ้าเกิดพูดแบบให้เด็กๆเข้าใจเห็นภาพนะ หลักสิบบวกหลักสิบหลักหน่วยบวกหลักหน่วย ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป หรือเอา สามสิบสี่ มากระจายเห็นไหมคะ ยี่สิบห้า มากระจาย สามสิบสี่ กระจายได้ สามสิบ บวกสี่ ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า อ่ะ เอา สี่ บวกห้า นะคะ ซึ่งเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน มาบวกกันได้ เก้า แล้วนะ เอาหลักสิบมาบวกกัน สามสิบ บวก ยี่สิบ ได้ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็เอา ห้าสิบ ในขั้นที่สาม เอาหลักสิบลูก มาบวกกับหน่วยของของเศษมันนะ เออ ก็คือบวกหน่วย ห้าสิบ บวกเก้า เท่ากับ ห้าสิบเก้า นั่นเอง เห็นภาพชัดไหมคะ อันนี้เป็นวิธีที่แบบค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะ ต่อมาค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ครูกุ้งบอกไปแล้ว เด็กๆอาจจะเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะ หลักสิบ บวกหลักสิบก็คือ เจ็ดสิบ บวกหน่วย ศูนย์บวกห้า เท่ากับ ห้า ก็คือ เจ็ดสิบห้า หลักสิบบวกหลักสิบลูกหกกับสามอยู่ในหลักสิบ เท่ากับ เก้า หลักหน่วยบวกหลักหน่วยค่ะก็คือสามกับศูนย์บวกกันได้เท่าไหร่ลูก ได้เท่ากับสามเห็นไหมคะได้คำตอบเก้าสิบสาม สองบวกสองหลักสิบหลักสิบบวกกัน สี่สิบแปด หลักสิบบวกหลักสิบหลักหน่วยบวกหลักหน่วยค่ะ เจ็ดสิบเก้า หลักสิบบวกหลักสิบหลักหน่วยบวกหลักหน่วยดูดีนะเจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกกับหลักหน่วยเป็น หนึ่งร้อยนะคะเด็กๆง่ายไหมคะ ง่ายนะหลักสิบบวกหลักสิบหลักหน่วยบวกหลักหน่วยเนาะ อันนี้ในกรณีที่ไม่มีตัวทดนะ อ่าในกรณีที่ หลักหน่วยไม่มีตัวทด นะคะไม่มีตัวทดจำไว้เลยนะคะใช้วิธีนี้ได้ แต่ในกรณีถ้าเกิดถ้าเกิดโจทย์มันมีตัวทดจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ โอเคเนาะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ การหาผลบวกของจำนวนสองหลักกับจำนวนสองหลัก อาจจะใช้วิธีการนับต่อเพิ่มทีละสิบจำได้ไหมคะ หรือวิธีนับเพิ่มทีละหนึ่งต้องดูกับดูที่โจทย์ด้วยนะ นะคะ หรือเอาตารางร้อยมาช่วยในการคิดภาพ คิดเห็นภาพได้ด้วยนะคะ งานวันนี้นะคะทำหน้าเก้าสิบหกถึงหน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะเพียง สองหน้าเองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ฝากงานไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ